สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับมุกที่เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะมุกจะ พาคุณลูกค้าคุณผู้ชมนะคะ มาชมกับรถคันนี้นะคะเป็นซูซูกิเซียสตัว 1.2 GL นะคะ นี่เลย กับโปรโมชั่นนะคะจัดเต็มให้กับลูกค้าช่วงนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น โปรขับ ฟรี 60 วันนะคะ หรือว่าออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้าไปเลยนะคะ ดอกเบี้ย 0%นะคะ ใครที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาดูรถของเราได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ Suzuki Ciaz นะคะ เป็นตัว 1.2 GL นะคะ เพชรยนต์ของเราตั้งขายอยู่ที่ 299,000 นะคะ 299,000 ปี 2017 นะคะ คันนี้ ไม่ถึงแสนเลย ไม่อยู่ที่ 60,000 กว่าๆนะคะ คันนี้ในส่วนของ ออปชันแล้วก็ส่วนต่างๆของรถคันนี้เดี๋ยวมุกพาชมกันเลยนะคะ ในส่วนด้านหน้านะคะจะเป็น โครเมียม 4 เส้นนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของ Suzuki นะคะ ซึ่งเป็นตัว S อยู่ตรงกลางนะคะ ปี 2017 คันนี้ไฟตัดหมอกไม่ได้มีเข้ามาให้นะคะ จะได้ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ที่เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้าโฉบเฉี่ยวมานี่นะเกือบถึงแก้มตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กแต่งสวยๆเลยนะคะ ขนาด 15 นิ้วนะคะ คันนี้หล่อๆเท่ๆไปเลยนะคะ แม็ก คันนี้สวยงามมากสีทองนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ ไฟจะอยู่ที่แก้มตัวรถนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ นี่สวยงามมากคันนี้ได้กันสาดนะคะ มาให้พร้อมเลยนะคะ ไม่ต้องไป ใส่เพิ่มเติมแต่อย่างใดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนด้านในกัน ภายในรถคันนี้นะคะ เป็นสีดำสีเดียวล้วนเลยนะคะ มีลูกเล่นของโครเมียมเข้ามาใน ส่วนของภายในนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ดูที่แผงประตูนะคะ จะมีปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้ง4ด้านนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะคะ อยู่ที่แผงประตูเลยนะคะ นี่เลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ นี่วิทยุ FM CD เดิมๆนะคะ เชื่อม USB ได้ด้วยนะคะ แอร์ยังเป็นปรับมืออยู่นะคะ ในส่วนของเกียร์เป็นออโต้นะคะ ได้แอร์แบ็กมาถึง2ลูกเลยนะคะ คันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะ ผ้าที่เดินได้ด้วยแบบ ได้นะคะ รอยเย็บไม่มีการปริหรือว่าฉีกขาดเลยนะคะ นี่ตะเข็บยังอยู่ดีเลย เป็นเบาะผ้านะคะกำมะหยี่นะคะ นี่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ นี่เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ ในส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ มีขนาดกว้างขวางเลยนะคะลูกค้า นี่ คันนี้นั่งนานๆไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะ นี่เลย มุกสูง 160 ก็โอ้โห นั่งได้สบายเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันนะคะ ในส่วนด้านท้ายไฟของ ซูซูกินะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ นี่ให้เห็นเลยโฉบเฉี่ยวมากนะคะ นี่เป็นไฟกลมๆใหญ่ๆเลยนะคะ นี่แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเซียสนะคะ อยู่ในด้านขวา แล้วก็ตัว S ที่เป็นซูซูกินะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ คันนี้ได้เป็น ในส่วนของไฟทับทิมมาให้พร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ นี่มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกัน ให้ดูในส่วนของกระโปรงท้ายก่อนนะคะ มีน็อตไม่มีการไขเลยนะคะ ไม่มีการไขหรือว่าขยับเลยนะคะ ยังคงเป็นสภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของนี่ช่องเก็บสัมภาระมีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ซีลทางมะพร้าวก็คงมีให้เห็นว่าเป็นสภาพเดิมๆนะคะ นี่วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ เราจะมีพร้อมให้กับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่แม่แรงนะคะ หรือว่าเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนนะคะ เรามีให้พร้อมครบครันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้กับเบอร์ 0804675965 นะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1,200 นะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ นี่ มาร์คสีก็มีให้เห็นนะคะ ว่าเป็นเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คก็ยังคงมีนี่ เพจยนต์ของเรานะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าไม่มีการนำรถที่มีการจมน้ำตัดต่อดัดแปลงกลับสีเข้ามาเด็ดขาดนะคะ ของเรามีเล่มทุกคันนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ สามารถเช็คประวัติได้ทุกคันเลยนะคะ เห็นได้เลยว่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ นี่ ซีลทางมะพร้าวยังคงมีให้เห็นสัญลักษณ์มอก.ก็มีให้เห็นนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ นี่เลยไม่มีการไขเลยในส่วนของน็อตนะคะ นี่คันนี้นะคะ เป็น Suzuki Ciaz นะคะ ตัว 1.2 GL นะคะ กับราคา 299,000 บาท ปี 2017 นะคะ ไม่ถึงแสนไม่อยู่ที่ 63,000 นิดๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0804675965 นะคะ กับโปรจัดเต็มช่วงนี้นะคะ ออกรถวันนี้นะคะ ผ่อนปีหน้าไปเลยนะคะ หรือว่าเป็นขับฟรี 60 วันนะคะ หรือว่าดอกเบี้ย 0 บาทนะคะ 6 เดือน 12 เดือนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมุกมาได้เลย หรือว่าเข้ามาดู รถสภาพจริงของเราได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพนะคะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ของมุกนะคะ มุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับมุกด้วยนะคะสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ